เราก็จะ Q and A กับพี่ชายด้วย คนข้างๆ คือใครคะพี่โยแต่ว่าคือพูด
คนข้างๆ
<laughs> พี่ชายห่วงพี่โยมากไหมงับ ตัวนี้กันยางคือผู้ชายอยู่ดีว่ามีบริยางชายดากเลยล่ะ
พี่ให้เผาปะ
มันมันเป็นยัง
เอาตุ๊กตาทหารมาท่าเล็บอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook YouTube ของโยทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของโยชิค่ะ หลังจากที่โยลงคลิปใน YouTube ไปนะคะ คลิปหนึ่งก็มีคอมเมนต์บอกว่าอยากจะให้โยเนี่ยทำคลิปกับพี่ชายของโยค่ะ ซึ่งโยเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้นะคะว่าโยเนี่ยมีพี่น้องสองคนใช่ไหมคะแล้วก็จะมีพี่ชาย ซึ่งพี่ชายแท้ๆเลยยังไม่มีโอกาสได้มาทำคลิปไม่มีโอกาสได้พูดคุยนะคะ วันนี้ก็เลยจะให้พี่ชายมาออกคลิปด้วยนะคะ เป็นครั้งแรก โดยวันนี้ลุคของเราก็เป็นเปียหวานๆนะคะ ให้แสดงถึงความเป็นน้องสาวนะคะ แล้วก็เราก็จะ Q and A กับพี่ชายด้วย ให้เพื่อนๆถามมาใน direct message นะคะ ตั้งคำถามใน ไอ จี Story นะคะ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดตัวพี่ชายของโยเองนะคะ ขอต้อนรับพี่ชายแท้ๆของโยเองค่ะทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกสิทธิพงศ์ธุรพันธ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อโจครับ
อืม
เป็นพี่ของน้องโยครับผม
ทำอาชีพอะไรคะ
เป็นทหารครับ
อืมเป็นทหารก็คือถือปืนแบบปุ๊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 บอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ เป็นทหารที่เล่นดนตรีด้วย
อ๋อพี่โจเล่นดนตรีเก่ง
เป็นทหารดุริยางค์ครับ
โอ๊ยทำไมมันเห่าเก่งจังเลย ก็เป็นทหารดุริยางค์ใช่ไหมคะก็เล่นดนเครื่องดนตรีอะไรเป็นบ้าง
ใช่ มีทำเป็ด เอาตอนนี้เหลือทำเป็ดละ เพราะว่าถนัดสุดคือทำเป็ด นอกนั้นก็เป็น
อืม พอเล่นได
อ่าพอพอเล่นได้
้ แล้วร้องเพลงพอไหม
อืม พอฟังได้ครับ
เนี่ยขอขอขอแบบท่อนหนึ่งได้ไหม
หอบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ พ่อไป
เพราะ
ขอบคุณครับ
เคยฟังเคยฟังเพลงนี้เคยฟังอยู่แบบว่า
ว่าอีหลีบ่นี่
อีหลีเคยฟังแบบว่า
อืม
ฟังถึงรถเพิ่นเปิดอะนะอืม
อืมซื้อเพลงอย่างนั้น
ฮะ
<laughs>
เคยฟังว่าว่ามันจะเป็นแต่ว่าฮูฮูเออซื้อซื้อยังเกาะ
ก็เนื้อมันก็บอกอยู่นี่ว่าหันนะ วอนหลวงพ่อรวย
เออเห็นป่ะ
อืม พี่นี่มักคัก
โอเคมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะดูคำถามใน
จ้า
ไอ จี กันมาเขาเริ่มเลยว่าคนข้างๆคือใครคะพี่โยแต่ว่าคือพูด
คนข้างๆ <laughs> ผมชื่อโจครับ เป็นโจ เป็นพี่ชายโยจ้ะ
อ่าเป็นพี่ชายแท้ๆอายุห่างกันกี่ปีคะ
เออ จ้ะ ไอ้เกิดชวด ผมเกิดปีชวด
โยเกิดปีฉลู
โยเกิดปีฉลู
ห่างกันแค่ปีเดียวนะคะทุกคน
ใช่
ก็คือว่าโยอายุยี่สิบสี่พี่ชายอายุ
จะบ้าเหรอ มันชวดเป็นรอบนึงแล้ว ก็
เออ
เออสิบสามปี
อ่าสิบสามปีก็นับไปสิทุกคนยี่สิบสี่
ใช่ ครับ
ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดยี่เก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก
วันนี้ไหวนั่นวะ
สามสิบเจ็ดปี
สามสิบเจ็ดปีครับ
สามสิบเจ็ดปีนะคะก็คือเราห่างกันรอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง
รอบหนึ่งสามสิบเจ็ดปีก็คือถือว่าโยเป็นลูกหลง
ใช่ ไม่หลงแล้ว
หลงก็ห่างกันตั้งสิบสองปี
แล้วถูกไปถูกทางไหม
ก็ถูกอยู่
เออก็คือไม่หลง
โอเค
โอเคตามนั้น
นี่นะคะอยากเห็นหน้าค่ะนี่นะคะเห็นแล้วนะคะรูปหล่อแบบนี้เลยพี่ชายห่วงพี่โยมากไหมงับ
ถามว่าห่วงไหมก็ต้องห่วงเป็นธรรมดาครับ
ทำไมถึงห่วงคะ
ก็มีน้องสาวสวยไงได้วะข้อนี้ได้วะ
ได้อันนี้ถึกใจเลย
ถึกใจเลย
พี่ดีใจไหมหรือรู้สึกยังไงที่มีน้องเป็นแบบนี้แล้วก็สวยขนาดนี้
<laughs> จริงๆไม่น่าให้ตอบนะมันอวยตัวเองขนาดเนี้ย
สวย
พ่อเราไปที่ตอบเพิ่น
พอเอาตอบเลยเขาเล่าแบบว่าสวยอยู่ผู้เดียว
<laughs> เออถามว่าในของนั้น
เอารู้สึกยังไหนที่มีน้องเป็นยังสี่ละกะสวยขนาดนี้
เออเอาละ อืม แต่ตามนั้นแหละครับมันตอบให้หมดแล้วก็ภูมิใจเนาะภูมิใจโอ้ยเว้าคำเว้าลาวคำไทยคำ
อืม เออว่าเป็นอย่างรู้ตัวว่าได้น้องสาวตั้งแต่ตอนไหนคะพี่โจ
ก็ตั้งแต่เขาเด็กๆอ่ะ
แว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 หูเลยวะ
วัยรุ่นนะนะ ยังไม่ใช่บ่บ่ทันฮู้บ่ได้สิฮู้เนาะ กับสักประมาณเข้าโรงเรียนน่ะเริ่มเข้าโรงเรียนมาเรียนกรุงเทพ
อืมหูได้จังไหนท่าทางตุ่งติง
ลักษณะท่าทางท่าย่างท่าหยัง
อุ้ย
เล่นของเล่น
ตอนนี้กันยางคือผู้ชายอยู่ดีว่ามีบ่ได้ยางชายดากเด้อ
เจ้าของเด็กน้อยเจ้าของรู้จักเจ้าของอยู่บ่จำได้อยู่เด้
โอเค
เออสิให้เผาบ่
มันไม่เป็นหยัง
<laughs>
เล่นของเล่นกับสิเล่นตุ๊กตาทหาร
อืมแม่น
เอ้าตุ๊กตาทหารเด็กผู้ชายเขาก็เล่นกันเยอะแยะ
เอาตุ๊กตาทหารมาทาเล็บอะ <laughs> แต่ก็สรุปก็รู้ตั้งแต่เด็กๆแต่ก็ไม่ใช่เด็กแบบเบาะนะก็คือเหมือนพอท่าทางเขาออกอะไรเงี้ย
อืม คำถามต่อไปเลยว่าแบบเราสองคนเนี่ยสนิทกันแค่ไหนคุยกันได้ทุกเรื่องไหมคะ
ไม่ค่อยได้คุยกันมากกว่าครับแล้วก็ก็เลยกลายเป็นไม่ค่อยสนิท
อืมไม่ค่อยสนิทกันเพราะว่าเหมือนแบบว่าโยด้วยวัยที่ต่างกันนะคะแล้วก็พี่โจเนี่ยเรียนโรงเรียนทหารตั้งแต่มต้นใช่แล้วเราห่างกันสิบสามปีแล้วสิบสามปีอ่ะพอโยเกิดปุ๊บพี่โจก็อายุสิบสาม
อืม แม่น
สิบสามก็ประมาณมหนึ่งมสองแล้วเนาะพี่โจเนาะ
ใช่ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้แบบความเป็นเราแบบยิ่งห่างกันออกไปนะคะก็เลยไม่ได้แบบสนิทมากจนแบบพี่น้องทั่วไปที่แบบโตบ้านเดียวกันโตมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
มันเหมือนมันห่าง บ่ค่อยได้เล่นนำกัน
เออบ่ค่อยได้นำกันบ่ค่อยได้อิหยังกันก็เลยแบบว่าก็นานๆทีเจอกันก็เหมือนแบบเป็นญาติกันนะทุกคนเจอกันนานๆทีเจอกันก็แบบกินข้าวเฉยๆไม่ค่อยได้ปรึกษาหารือปัญหาชีวิตส่วนตัวนะคะทรงพี่ชายดูหล่อมากค่ะใช่ค่ะหล่อมากหล่อ
อย่ากัดแข้ว
เรา เราสองคนนะคะหน้าตาเหมือนกันทุกคน
เหมือนบ่
เหมือนคล้ายๆ
อืมคันเว้าคันเว้าแล้วอย่ากัดแข้วเด้อ
ออกทรงคือ โอ้ย
เหมือนคล้ายๆ
อ่าคำถามหนึ่งที่เขาบอกว่าพี่ชายมีแฟนยังคะ
มีแล้วครับมีแล้ว
อ่าสื่อมวลชนอยากมีหลานนะคะในส่วนตัวโยแบบอยากมีหลานมากพี่ชายแบบว่าเมื่อไหร่จะมีหลาน เมื่อไหร่จะมีลูกสักที
ต้องรอฟ้าประทาน
ฟ้าประทาน
<laughs> ยังไม่มีครับยังไม่มีลูก
ด้วยความที่โยเราก็มีลูกไม่ได้แล้วเนาะเราก็แบบว่าเอออยากจะมีหลานเหมือนกันนะคะแต่ก็ก็แล้วแต่พี่ละกันว่าแล้วแต่ว่าอยากจะมีหรือไม่มีแต่ในความรู้สึกของโยคืออยากมีมากๆแต่ก็ไม่ได้บังคับนะว่าพี่จะต้องมีลูกนะคะเพราะว่ามันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะอืมแต่ถ้ายังไงช่วยเลี้ยงได้นะคะพี่โจส่งหลานมาให้เลี้ยงได้สบายมาก
อ่า เดี๋ยว
โอเคนะคะทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับคลิปกับพี่ชายคลิปแรกนะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเนาะพี่ชายก็ทำงานอยู่ที่ตากแล้วก็จะย้ายไปทำงานที่ร้อยเอ็ดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็โยก็อยู่ที่กรุงเทพนะคะก็นานๆที่จะมาเจอนะคะแล้ววันนี้ก็ได้มาเจอก็มีโอกาสได้อัดคลิปด้วยกันนะคะทุกคนก็นี่นะคะเป็นพี่ชายแท้ๆของโย หน้าตาคล้ายๆกันนะคะสรุปสุดท้ายมีอะไรอยากจะบอกทุกๆคนไหมคะ ไม่มีค่ะทุกคนก็ฝากกดไลค์
ไม่มี <laughs> ฝากกดไลค์
กด Subscribe
กด โอ้ยยังก่อนกดไลค์กดไลค์กด Subscribe
ฝากกดไลค์กด Subscribe เออมาฝากกดไลค์
ฝากกด Subscribe
ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากจะให้โยทำคลิปแบบไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวโยก็จะอ่านดูนะคะใครที่ได้ top comment ก็เดี๋ยวจะทำตามนะคะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย